สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับป้านิกาที่ช่องของป้า Cooking Learning Eating by นิกาอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะคลิปวิดีโอนี้ป้ากับลุงยังอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ป้าจะอยู่ไปถึงปลายเดือนเมษาเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเจอภาพที่เกี่ยวกับเมืองไทยเรากินข้าวข้างนอก ไปทะเล เล่นสระว่ายน้ำเล่นกีฬาของเราที่คอนโดของป้านะคะ ป้าอยู่คอนโดกันค่ะ ห้องก็ไม่ใหญ่หรอกค่ะ ป้าก็ทำอาหารเองบ้างทำเป็นบางครั้งค่ะ ส่วนมากพวกป้าก็จะไปสับเปลี่ยนกันค่ะ กินอาหารตามสั่งของร้านของน้องคนรู้จักข้างๆคอนโดเราด้วย ไปกินตลาดนัดด้วย ไปกินตลาดนัด หน้าทะเลไปกินโน่นนี่นั่น อยู่ตลอดเวลาซื้อของมาทำกินเองที่ห้องบ้าง เป็นบางครั้งนะคะ ช่วงนี้โควิดค่ะ ยังไม่ได้กลับไปหาลูกหลานที่อีสานเลยค่ะ คิดถึงอยู่ค่ะ แต่ว่าก็คุยกันทุกวันนะคะ เรามีไลน์กลุ่มกัน แล้วก็ได้คุยกันทุกวันนั่นแหละค่ะ เห็นหน้ากันตลอด ไม่ได้แบบคิดถึงกันอะไรขนาดไหน แต่ว่ายังไม่เหมือนยังเหมือนว่ายังไม่ได้กอดกันค่ะ แค่ว่ายังไม่ได้กอดกันค่ะ แต่ว่าการติดต่อเราไม่เคยห่างกันเลยค่ะ ของอะไรที่ป้าเอามาเป็นของฝากป้าก็ส่งไปให้พวกเขาที่อีสานกันแล้วค่ะ เพียงแต่อยากกอดกันเท่านั้นล่ะค่ะ ก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ยังไม่ค่อยสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีกับโควิด พวกป้าอยู่พื้นที่สีแดงไปไหนก็ต้องโดนกักตัว แล้วก็ต้องโดนลงทะเบียนอะไรโน่นนี่นั่นวุ่นวายนะคะ รอไปก่อนค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ดูของป้าไปแบบอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ช่วงอยู่พัทยานี้ล่ะค่ะ พวกเรามาถึงบ้าน คอนโดพัทยาจอมเทียนของเรา2 คืนแล้วค่ะ ป้าเพิ่งได้ลงมาห้องสตูดิโอ ห้อง sport studio แต่ว่าลุงลงมาคนเดียวตั้งแต่เมื่อวานละ ป้าเหนื่อยป้านอนหลับอยู่ ตรงนี้จะเป็นที่ประจำของพวกเราค่ะ เนี่ย นี่ตรงนี้ก็เป็นป้า ถีบแล้วก็ป้าก็จะไปเดิน นะคะ ป้าชอบเดิน สายพานหรืออะไรพวกนี้ จะมุมไหนก็ช่างเราจะเห็นวิวเห็นแม่น้ำ เห็น <laughs> สระว่ายน้ำเราทุกวิวทุกมุมค่ะ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายด้านนี้ ทะลุออกไป หายิมด้านนั้นได้อีก ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็จะออก เห็นด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นด้านหน้าลานจอดรถ เราอยู่ตึกนี้ค่ะ ตึกเอ เหนื่อยแล้วค่ะ ป้าเหนื่อยละ ลุงลงไปละ ลุงไม่รอเลย ลุงถีบเหงื่อแตกไปละ แต่ว่าป้าขอเดิน เครื่องนี้หน่อยนึง แล้วก็จะไปเดิน เครื่องนั้นนะคะ เขาเรียกอะไรที่นั่นแหละ นั่นน่ะ ที่เดินเดินอย่างเงี้ย ลุงลงไปก่อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เดี๋ยวป้าก็จะ ตามไปค่ะ อันนี้ป้าเสร็จละ เดี๋ยวตามไปค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ลมหนาวลมเย็นพัดมา เย็นสบายมากค่ะ แต่ว่าถ้าว่ายน้ำก็ จะหนาวไปนะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่ง อ้อมไปข้างหน้าเหมือนกัน เดี๋ยวป้าเดินไปตรงนี้ เพราะว่าตึกป้าอยู่ทางนี้ค่ะ ตึกหนึ่ง ป้าจะขึ้น แล้วก็จะไปซื้อกับข้าวกัน ลมเย็นสบายแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะ ตั้งแต่เป็นโควิด เงียบสงบดี สวยงามมากเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวขจีสวยงาม ดีจริงๆ มันได้พักผ่อนเนาะ ไม่มีสารพิษไม่มีอะไร มีความสุข ก็เติบโตดีสวยงาม นะคะ ทางนั้นเป็นที่ ของเด็กเล่นนะคะ สระว่ายน้ำจะอ้อมไปเลยค่ะ เป็นเหมือนคลองนะคะ อ้อมไปทั้งตึกเลย เป็นรูปตัวยูนะคะ ทางด้านก้นตัวยูจะเป็นแบบ กว้างนะคะ อันนี้เป็นบริเวณของเด็กๆนะคะ มุมหน้าตึกที่ป้าอยู่ก็น่ารักนะคะเนี่ย ป้าอยู่ชั้น4ค่ะ ชั้น4ข้างบน เราจะลงไปสระว่ายน้ำกันค่ะ ชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็นชุดว่ายน้ำที่ป้ารักมาก เพราะว่าลูกสาวป้านะคะ เขาเป็นคนซื้อให้ มีแบบแขวนคอแล้วก็ผูกโบข้างหลังแล้วก็แขวนคอนะคะ ป้าชอบมากเลย เพราะมันจะปิดพุงป้าได้มิดดีเหมือนกัน นะคะ แต่ว่าป้าก็อ้วนขึ้น กางเกงเขาจะเป็นแบบสวมทั้งขึ้นมาถึงใต้ราวนมเลยค่ะ เป็นแบบ เหมือนคนโบราณนะ ชุดว่ายน้ำนางสาวไทยสมัยโบราณนะคะ ที่เราชอบจะเห็นแบบเนี้ย ป้าชอบมากเลยค่ะ เขาปิดพุงป้าได้ดี มากเลย ลูกสาวคนเล็กนะคะ เชอรี่ที่อยู่เยอรมัน เขาสั่งให้ป้านะคะ ใน แคตตาล็อกนะคะ ถ้าไม่นั่นปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะค่ะ ป้าได้หลายอย่าง อันนี้ก็อร่อยใช้ได้อยู่ค่ะ เป็นขนมแฟรนไชส์ทั้งนั้นเลย จะทำรูปแบบเหมือนกันไปหมด แตกต่างจากสมัยโบราณเราแล้วล่ะค่ะ หากินแบบคนโบราณทำต้องไปกินตามร้าน บ้านนอกต่างจังหวัดเราในตลาดในอะไร ก็พอจะได้กินแบบของโบราณเราอยู่ ข้าวเหนียวหัวแดง เนี่ยก็ไม่รู้จะอร่อยไหม มันเป็นของที่ป้าเคยชอบเคยกินนะคะ วันนี้ป้าก็กินไปบ้างแล้ว ก็โอเคอยู่ กินต่อไปนะคะ ลุงได้บัวลอยไข่หวานค่ะ ได้บัวลอยไข่หวานกับกระถ้วยหนึ่ง เอามุมนั้น ป้าได้ผักมาจากตลาดเมื่อเย็นวานเนี้ยค่ะ เยอะมาก จริงๆแล้ว ไม่รู้จะกินกับอะไรนะ แต่ว่าเห็นแล้วก็ไม่ได้เลย อันนี้ผัก โอ้ย ตู้เย็นป้าเย็นมาก ต้องบอกลุง ก่อน ต้องบอกลุงแล้วแหละ ผัก บัวบก นี่ไฮไลท์ ไฮไลท์ สะเดาค่ะ เอามากำเดียวก่อน เดี๋ยวป้าจะลวกเอาไว้ อันนี้ก็ผักกาดหินนะคะ โอ้ยมันหนาวมาก ในตู้เย็นเย็นมาก ตายแล้ว แล้วก็มะเขือต่างๆ โอ้ยดีใจจะได้กินมะเขือ แล้วน้องคนที่ โอ้ยตายแล้วผักชีลาว Good morning เอิญ Good
Mhm.
Dein Brötchen.
Alles da.
Alles gut, sag mal ein bisschen was. Was hast du gekauft?
Bisschen anderes Essen, aber schmeckt mir sehr gut.
Ja, ne, dein Brötchen ขนมปัง
Schöne Brötchen.
บ้านเรา ลุงก็มันก็อ่อนอยู่ มันก็ไม่แข็งเหมือนของบ้านเขา ที่คุณ
Sind richtig toll.
แต่ว่าลุงบอกก็โอเคก็อร่อยนะคะ
Mit
ก็มา
dieser.
วีฟีนคอสซูติซุ
Aber schmecken gut.
ขนมปังยักษ์ใหญ่
Sind nicht so wie Luftballons sind. Die schmecken gut.
Wie viel? 60 บาท 30 บาท einer.
Ne, 24 Baht.
Ja ก้อนละ 24 บาทเองลุงว่า
Naja. Oh.
ก็โอเคอยู่ เมื่อกี้ลุงไปได้หลายอย่างเลยค่ะ เพิ่มมา อันนี้
Hm.
ก็มาจาก
Ja.
ร้านฟุตมาร์กตะกี้ แต่อันนี้ของป้าที่ป้าทำตะกี้พี่ป้าจะอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะอร่อยอร่อยกับอาหารเช้าของป้า นี่อาหารเช้าของลุงค่ะ ทำอะไรหล่น ลุงต้องกวาดเอง ห้องเราก็ไม่ใหญ่ค่ะแต่ว่าเราก็อยู่ได้สบายๆเลยค่ะ <laughs> ผักเนื้อ เสียหายเยอะเหมือนกัน ลุงลดตู้เย็นลงให้แล้วค่ะ ป้าน่ะ ถ้ามาเมืองไทยน่ะไม่ได้ทำกับข้าวกินเองป้าตายแน่ๆเลย เพราะว่าวัตถุดิบที่เราต้องการเยอะแยะมากเลยแถม ป้าก็ชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนะคะ ชอบสรรหาทำกินของป้าอยู่ละ โน่นนี่นั่นของป้าอยู่ละ เนี่ยป้าล้างเก็บไว้เลยค่ะ ล้างเก็บไว้ก่อน ค่อยกินไป อันไหนไม่ดีก็เอาออกไป นะคะไม่ดีเยอะเหมือนกันค่ะ โอ้ยมะเขือแต่ฟันนี่สิคะจะกินจะเคี้ยวอร่อยไหมเพราะว่าฟันปลอมค่ะเพิ่งทำมายังไม่คุ้นชิน ในการขบขัดเคี้ยวนะคะก็เลยจะ เป็นเหมือนลำบากอยู่ป้าน่ะ กินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เพราะว่า คนเราเนี่ยสำคัญนะคะกับปากกับเหงือก เหงือกมันไม่ใช่เหงือก จริงๆนะคะมันโดน ของปลอมไปเสียบไปใส่มันก็ไม่รสชาติอาหาร ก็จะรับรสไม่ค่อยดีนะคะก็จะไม่ค่อยรู้ว่าอร่อย เท่าไหร่ ก็กินไปให้คิดแต่ว่าอันนี้มันหน้าตาเหมือนจะอร่อยก็กินไปเถอะ ให้มันอร่อยไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอุปสรรคในการ บดเคี้ยวอีก เคี้ยวไม่ค่อยออกเลยค่ะ นี่ไงไฮไลท์ นี่ สะเดาสะเดาค่ะ สะเดาของป้า ไป กินอาหารเช้าค่ะ
Good morning, Deutschland. Kaffee trinken, fertig.
<laughs> ค่ะ
Klimaanlage läuft.
อืม
28 Grad, schön angenehm.
อืม
Hab schon eingekauft heute Morgen, war mit dem Moped unterwegs.
Ja, dann gefrühstückt, ne?
Der läuft super, gefrühstückt habe ich auch.
Ja, schön, ne?
Hab neues Brot geholt.
Deine Frau hat aus wie ein Gemüse, guck mal.
Das ist ein schönes Brot, Körnerbrot hier.
Mhm, guck mal.
ลุงชอบมากค่ะ
Ich weiß gar nicht, muss man gucken, der Zettel war da drin, was das kostet, steht da drauf.
70 80 Baht ungefähr. Ich habe mich noch ungefähr erinnern.
Gucken mal, steht der Preis drauf? Das sind 80 Baht, hat es mal gekostet.
Ja, ungefähr, ja.
Ja,
Nee, kein Preis. Ja, da 85 Baht.
der Zettel war 85, ist 5 Baht teurer geworden.
Ja?
Ja,
เนี่ย ค่ะ
meine ich. Ich meine, es hätte mal für 80 gekostet.
ป้าจะกินข้าวอาหารเช้าของป้าละ ลุงก็มานั่งเป็น นั่นเป็นเพื่อนใจอยู่นี่แหละ โอเค ป้าจะไปกินก่อนนะคะ
Ja.
พี่น้องค่ะ ป้าไม่มีกะปิ ป้าลืมค่ะ ป้ามีเครื่องทุกอย่างแต่ขาดกะปิ แต่ป้ามีปลาร้าอยู่ ป้าจะใช้ปลาร้าแทนก็ได้ค่ะ ป้าจะทำแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดๆ กินกับน้ำพริก กินกับชะอมทอดไข่นะคะ ผักต่างๆ อย่างอื่นของป้าก็เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าป้าก็กินลำบากมากเลยกับฟันป้าน่ะนะคะ พวกผักแข็งๆนะป้ากินไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อนละ ค่อยๆเคี้ยวนะคะในเมื่อกะปิไม่มีนะคะ ไม่เป็นไร ป้าก็จะใช้ปลาร้านี่แหละเป็นตัวเลย ป้ายิ่งชอบอยู่ปลาร้าเป็นตัว ใส่เข้าไปเลย แล้วป้าก็จะทำให้มันเปรี้ยวๆหวานๆ คล้ายๆกับน้ำพริกกะปิไปเลยค่ะ ดูสิมันจะสู้รสชาติที่ป้าปั้นแต่งได้ไหม ก็เป็นน้ำพริกแจ่วโอ้ยหอมจังเลยหอมปลาร้า น้ำลายไหล น้ำลายไหล น้ำลายแตกเลยค่ะ นี่โอ้ยมะนาว ลูกเล็กๆน้ำนี่โอ้ยเปรี้ยวจี๊ด หอมซะ หอมจริงๆค่ะมะนาว มะนาวเขียวเราเนี่ย มะนาวเขียวที่เมืองนอกนะเขาส่งมาจากอเมริกาใต้นะคะ น้ำเยอะเหมือนกัน ไม่มีเมล็ดลูกใหญ่ๆ แต่ว่ามันไม่หอม ไม่หอมจี๊ดจ๊าดเหมือนมะนาวบ้านเรานะคะ เนี่ย มันก็โออยู่นะ มันจะกินกับข้าวแบบไหนก็ได้แล้วค่ะแบบเนี้ย ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ แบบนี้มันก็โออยู่ น้ำพริกปลาร้าค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำพริกกะปิ แต่ทุกอย่าง ย่าไปใส่ชูรสเข้าไป เพิ่มน้ำล้างครกเข้าไป จี๊ดจ๊าดมากค่ะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ พี่น้องคะอาหารของป้าอันนี้ของป้าเสร็จแล้วค่ะ เยอะแยะเลยผักเต็มอยู่ในตู้เย็นก็เต็มอยู่ค่ะ โอ้ย คนไทยมาเมืองไทยนี่จะตายเพราะเห็นผักไทยเรานี่ละค่ะ อาหารของป้าเสร็จเรียบร้อย โอ้ยลุงอิ่มไปแล้วค่ะ ลุงกินสปาเกตตี้ทีนี้ก็จะเป็นป้า นะคะ น้องคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ มีทุกอย่างเหมือนที่ป้านำเสนอเมื่อกี้เนี่ยละค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยแกงจืด กุ้งจ่อมน้ำพริกที่ป้าตำตะกี้นี้ ปลาร้าบองที่ซื้อเข้ามา กุ้งจ่อมผักต่างๆ ชะอมทอดไข่ข้าว แต่สารพัดพี่น้องคะป้าขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปมาเมืองไทยค่ะ จะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ป้าขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยป้าชอบกินกุ้งจ่อม แต่ข้าวไม่ค่อยดีเลยค่ะ ข้าวเหมือนจะแข็งอะนะคะ นี่ค่ะ ค่ะก็กินได้ค่ะ กินได้